ท่านอยากจะไม่มีแผ่นดินอยู่กันแล้วใช่ไหมคะมันก็คือบ่อนค่ะท่านประธานนโยบายสิ้นคิดค่ะคิดได้ยังไงคะท่านไม่มีปัญญาทำมาหากินกันแล้วใช่ไหมคะ เอาใครก็ได้เข้ามาบริหารประเทศเงินในระบบเศรษฐกิจไม่พอก็กู้มาแจกมาจ่ายให้ใช้กันพอจัดเก็บรายได้ไม่พอก็เอาสิ่งผิดกฎหมายมาเป็นรายได้ท่านไม่เอายาเสพติดมาทำให้ถูกกฎหมายให้หมดเลยล่ะคะ จะได้เก็บภาษีจากผู้ค้ามีรายได้พอกับการบริหารประเทศอันนี้ดิฉันประชดนะคะอย่าทำ ถ้าทำนี้สิ้นคิดมากๆเลยค่ะแค่นี้ก็สิ้นคิดพอแล้วค่ะ น่าสงสารประเทศไทยจริงๆนะคะที่มีนักการเมืองแบบนี้ก็แสดงว่านักการเมืองได้ประโยชน์ใช่ไหมคะส่วนประชาชนได้อะไรคะสังคมไทยยังไม่เหมาะกับคาสิโนในตอนนี้เพราะความยุติธรรมอ่อนแอระบบราชการอ่อนแอนักการเมืองหาผลประโยชน์ค่ะท่านและให้ร่วมกันสั่งสอนนักการเมืองให้เข้าใจว่าเราจะไม่ให้ท่านมาทำปู้ยี่ปู้ยำกับประเทศไทยนี้เพียงเพื่อผลประโยชน์ของพวกท่านนักการเมืองคนไหนสนับสนุนคาสิโนสมัยหน้าไม่ต้องไปเลือกค่ะท่าน อย่าเอาเขามาให้รกสภา Entertainment Complex คาสิโน มันก็คือบ่อนค่ะท่านประธาน ดิฉันขอเรียกนโยบายนี้ว่านโยบายสิ้นคิดค่ะ ที่ผ่านมาประเทศไทยเราเคยเป็นประเทศมหาอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอดีตได้นะคะเพราะเรามีสังคมที่เข้มแข็งเนื่องจากอยู่ในกรอบของพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทโดยมีการเข้ามาเผยแพร่ในดินแดนนี้ตั้งแต่พุทธศักราช สองร้อยสามสิบหก โดยพระโสณเถระและพระอุตรเถระ และพระมหากษัตริย์ของเราก็ทรงทศพิธราชธรรมและมีราชจรรยานุวัตรสี่ประการและจักรวรรดิวัตรสิบสองประการโดยเฉพาะในข้อที่แปด ที่กล่าวว่าควรห้ามชนทั้งหลายมิให้ประพฤติผิดธรรมซึ่งเป็นหลักในพระไตรปิฎกนะคะสังคมก็เลยเข้มแข็งปลอดภัยค่ะท่านประธานประชาชนอยู่ในศีลในธรรมไม่ฉกชิงวิ่งราวไม่หลงในสุราและการพนันไม่ลักเล็กขโมยน้อยประชาชนขยันทำมาหากินมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะตรงกันข้ามเลยค่ะท่านประธานคะในปัจจุบันที่เรามีนักการเมืองเข้ามาบริหารประเทศที่ไม่เข้าใจในหลักการนี้ทำให้สังคมของเราอยู่ในความเสี่ยงและกลายเป็นสังคมที่ไม่ปลอดภัยโดยนักการเมืองมีการยกเหตุผลสองประการที่จะมาทำบ่อนในประเทศไทยนะคะประการแรกก็คือหนึ่ง มีบ่อนการพนันในประเทศไทยที่ไม่ถูกกฎหมายดำเนินการอยู่แล้ว ถ้าเอาขึ้นมาบนดินแล้วก็มีนักพนันชาวไทยที่ไปเล่นกับ การพนันที่ประเทศเพื่อนบ้านต้องการให้เอากลับมาเล่นในไทย คิดได้ยังไงคะ ข้อที่สองค่ะท่าน เขาเห็นว่าเศรษฐกิจประเทศเราไม่ดีรายได้รัฐบาลไม่พอกับรายจ่ายต้องการให้คาสิโนมาเพิ่มรายได้ให้กับรัฐบาล อยากจะถามท่านผู้คิดนโยบายนี้ดังๆนะคะท่านขอดังๆเลยค่ะ ท่านไม่มีปัญญาทำมาหากินกันแล้วใช่ไหมคะ ถึงต้องการเก็บภาษีจากธุรกิจบาป ยุคนี้เราไม่ต้องให้ใครเรียนจบเฉพาะทางมีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในเรื่องนโยบายเศรษฐกิจของประเทศกันแล้วเหรอคะเอาใครก็ได้เข้ามาบริหารประเทศเงินในระบบเศรษฐกิจไม่พอก็กู้มาแจกมาจ่ายให้ใช้กันพอจัดเก็บรายได้ไม่พอก็เอาสิ่งผิดกฎหมายมาเป็นรายได้อย่างเช่นการพนัน ท่านไม่เอายาเสพติดมาทำให้ถูกกฎหมายให้หมดเลยล่ะคะ จะได้เก็บภาษีจากผู้ค้ามีรายได้พอกับการบริหารประเทศอันนี้ดิฉันประชดนะคะอย่าทำถ้าทำนี้สิ้นคิดมากๆเลยค่ะแค่นี้ก็สิ้นคิดพอแล้วค่ะ น่าสงสารประเทศไทยจริงๆนะคะที่มีนักการเมืองแบบนี้ ถ้าคิดไม่ออกขออนุญาตเสนอความคิดเห็นหรือว่าแนวคิดให้ท่านผู้คิดนโยบายสิ้นคิดนี้อย่างหนึ่งได้ไหมคะ ท่านประกาศให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาเอาประชากรที่นับถือศาสนาพุทธที่มีทั่วโลกมากกว่าห้าร้อยยี่สิบล้านคนทั่วโลกมาเรียนรู้หลักพระพุทธศาสนาในประเทศไทยในเรื่องหลักธรรมและวิปัสสนามาสักการะเที่ยวชมวัดอันสวยงามของเราเราน่าจะมีรายได้มากกว่าคาสิโนที่ท่านคิดอีกนะคะ หากมีคาสิโนต่อไปชาวพุทธเราจะสอนเรื่องอบายมุขหกอย่างไรคะท่านรวมถึงขัดกับหลักของศาสนาอิสลามด้วยนะคะอบายมุขหกก็คือหนทางแห่งความเสื่อมหนทางแห่งความพินาศหนทางแห่งความฉิบหายค่ะท่านข้อที่หนึ่งค่ะดื่มน้ำเมาสองเที่ยวกลางคืนสามเที่ยวดูการละเล่นสี่เล่นการพนันห้าคบคนชั่วเป็นมิตรหกเกียจคร้านการทำงาน ท่านประธานคะ หากท่านประธานเห็นว่า ประชาชนจะได้ประโยชน์จากการทำโครงการคาสิโนท่านก็ลองดูเรื่องทรัพยากรน้ำมันของประเทศไทยที่มีประชาชนเป็นเจ้าของสิคะท่านเราส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปเท่าไหร่น้ำมันดิบไปต่างประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นเงิน สามจุดสี่ แสนล้านบาททุกวันนี้ประชาชนเรายังใช้น้ำมันในราคาตลาดโลกกันเลยอยู่กันอยู่เลยค่ะท่านและต่างประเทศเองก็มีกำไรเป็นแสนล้านบาทต่อปีคาสิโนก็แนวเดียวกันค่ะท่านข้อสังเกตนะคะท่านประธาน นโยบายนี้อาจจะมีช่องทางให้นักการเมืองอาจไปรับผลประโยชน์จากบริษัทการพนันและอาจเป็นบริษัทที่ประเทศบางประเทศต้องการที่จะผลักดันให้การพนันหมดไปจากประเทศของเขาถ้าเป็นแบบนั้นก็แสดงว่านักการเมืองได้ประโยชน์ใช่ไหมคะส่วนประชาชนได้อะไรคะ เราไม่ได้อะไรเลยและแถมยังต้องรับกรรมกับผีการพนันที่เพิ่มมากขึ้นการเพิ่มขึ้นของพวกสีเทาจนอาจจะควบคุมไม่ได้กลายเป็นสังคมที่ไม่ปลอดภัย ขอยกตัวอย่างการบังคับใช้กฎหมายที่อ่อนแอที่คนในสังคมรับรู้ได้นะคะอย่างเช่นคดีจีนเทาที่ได้ยินมาว่าเขาประกาศว่าเงินสามารถที่จะซื้อความยุติธรรมได้ฆ่าคนไม่ผิดคดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่แก้ปัญหาไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ จนถึงประเทศจีนต้องมากดดันไทยถึงได้ขยับรู้อีกทีเรามีไทยเทาให้ความช่วยเหลือคดีดาราคดีที่มีเทวดาคุ้มครองคดีชั้นสิบสี่ ท่านประธานคะ มีเงินก็สามารถเปลี่ยนแปลงกระบวนการยุติธรรมได้เหรอคะสังคมไทยยังไม่เหมาะกับคาสิโนในตอนนี้เพราะความยุติธรรมอ่อนแอระบบราชการอ่อนแอนักการเมืองหาผลประโยชน์ค่ะท่านอีกทั้งยังมีความพยายามมาในอดีตตั้งหลายครั้งตั้งแต่สมัยอยุธยาหรือว่าสมัยรัตนโกสินทร์เองก็ล้วนแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำบ่อนในประเทศไทยมีปัญหาสังคมต้องยกเลิกกันไปทุกครั้งอย่างเช่นการพนันก็ต้องมีการขายลูกขายเมียหรือขายตัวเองไปเป็นทาสของการพนัน อีกทั้งยังมีการกำหนดว่า นโยบายนี้จะให้มีคนที่มีเงินเก็บห้าสิบล้านถึงเข้าไปเล่นการพนันได้ ถามหน่อยเถอะค่ะท่านประธานคะที่กำหนดปัจจุบันนะคะห้ามเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเข้าสถานบันเทิงหรือห้ามสถานบันเทิงเปิดเกินตีสองหรือตามเวลาที่กำหนด ทำได้กันแล้วยังคะ และยังจะทำใหม่อีกเหรอคะการพนันไม่มีประโยชน์นะคะท่านประธานอีกฝ่ายหนึ่งได้อีกฝ่ายหนึ่งเสียไม่ได้เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตจิตใจและร่างกายของมนุษย์แต่อย่างใดเลยค่ะเกิดความเสียหายต่อชีวิตมนุษย์อย่างใหญ่หลวงนะคะท่านประธานครอบครัวแตกแยกเป็นหนี้เป็นสินเสียเวลาหรือท่านจะให้มีคนฆ่าตัวตายเพราะเรื่องนี้เพิ่มขึ้นอีกท่านถึงจะเข้าใจถึงเวลาแล้วค่ะที่พุทธศาสนิกชนผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าและมุสลิมผู้ยึดมั่นในหลักศาสนาเราจะมาร่วมกันแสดงออกถึงความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมะและให้ร่วมกันสั่งสอนนักการเมืองให้เข้าใจว่าเราจะไม่ให้ท่านมาทำปู้ยี่ปู้ยำกับประเทศไทยนี้เพียงเพื่อผลประโยชน์ของพวกท่านขอเรียกร้องไปยังประชาชนผู้ที่ต้องการส่งต่อสังคมที่ปลอดภัยไว้ให้ลูกหลานนะคะร่วมกันแสดงเจตจำนงของท่านตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบสี่ บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธและทำให้นักการเมืองได้เข้าใจว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยค่ะการที่ท่านไม่ได้กำหนดคาสิโนไว้เป็นนโยบายเลือกตั้งตั้งแต่แรกมาทำทีหลังเพราะท่านเองก็กลัวว่าประชาชนจะไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะไม่กล้าทำกลัวเสียคะแนนเสียง และถ้าให้พี่น้องร่วมใจกันอีกครั้งอย่างเช่นเดียวกับเรื่องของการต้านกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยลักหลับที่ท่านเคยดูถูกประชาชนในอดีตมาแล้ว อำนาจอยู่ในมือประชาชนทุกท่านแล้วหากนักการเมืองที่สนับสนุนคาสิโนท่านกล้าทำอย่างย่ามใจกล้าทำแบบนี้ ท่าน อยากจะไม่มีแผ่นดินอยู่กันแล้วใช่ไหมคะ เราต้องรักษาสังคมที่ปลอดภัยไว้ให้ลูกหลานชีวิตคนในอดีตจะลำบากแค่ไหนสิ่งเดียวที่ต้องรักษาที่ต้องยึดถือคือรักษาแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานค่ะท่านประธานปัจจุบันเรามีงบประมาณรายจ่ายการรักษาความสงบในประเทศไทยประมาณ สองแสน ล้านบาทต่อปีเรามีการใช้จ่ายงบนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้งบประมาณไปถึง สองแสนเก้าพันหนึ่งร้อยสิบสองจุดสาม ล้านบาทท่านเห็นอะไรไหมคะงบประมาณมากกว่า สองแสน ล้านที่เราใช้สำหรับรักษาความสงบภายในประเทศ แล้วถ้ามีคาสิโนอีกเราต้องเพิ่มงบประมาณไปอีกเท่าไหร่ถึงจะพอคะ ขอนำเรียนท่านประธานที่เคารพฝากไปยังรัฐบาลกับผู้ที่คิดนโยบายนี้นะคะปัจจุบันท่านแยกคนดีกับคนชั่วออกไหมคะคนดีจะต้องไม่ยุ่งกับอบายมุข แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ประชาชนในชาติเห็นว่าใครดีใครชั่วนักการเมืองคนไหนสนับสนุนคาสิโนสมัยหน้าไม่ต้องไปเลือกค่ะท่าน อย่าเอาเขามาให้รกสภาถ้าท่านจะลดรายจ่ายประเทศลองลดนักการเมืองก่อนไหมคะโดยเฉพาะนักการเมืองที่ต้องทำตามมติพรรคอะไรอะไรก็มติพรรคโดยไม่สนใจศีลธรรมจริยธรรมเลยดิฉันขอเสนอให้ส่งตัวแทนพรรคมาเป็นนักการเมืองค่ะไม่ต้องเอาเข้ามาทั้งห้าร้อยคนเปลืองงบประมาณชาติค่ะเพราะในที่สุดท่านก็ทำตามมติพรรคอยู่ดีเอาตัวแทนพรรคค่ะดิฉันขอถามหาจริยธรรมนักการเมืองค่ะท่านประธานที่เคารพคะเรามาถึงจุดที่ยุคกระเบื้องจะเฟื่องฟูลอยน้ำเต้าน้อยจะถอยจมบ้านเมืองถอยหลังเข้าคลองกันแล้วใช่ไหมคะท่านดิฉันสงสารประเทศไทย ดิฉันสงสารประเทศไทยสุดหัวใจค่ะท่านที่มีนักการเมืองแบบนี้ขอบพระคุณค่ะ